ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับช่างอานนท์นะครับวันนี้เรามากับเจ้า Nissan Note นะครับอาการก็จะเป็นประมาณนี้นะ
โอ้ตายแล้ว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  เห็นใบพัดไหมครับเพื่อนๆ
ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับวันนี้เราจะมาทำการถอดกันนะครับเริ่มจากการถอดแบตขั้วลบก่อนนะครับแล้วก็ตัวยึดแบตนะฮะแล้วก็ถาดรองแบตครับผมเดี๋ยวเราจะมารื้อกรองอากาศออกนะแล้วก็ทำการปลดสายกล่อง ECU ครับปลดตัวล็อกสายไฟนะครับแล้วก็ทำการถอดสายดินใช้บล็อกเบอร์ 13 ถอดถาดแบตออกครับผมแล้วก็น็อตเบอร์ 10 กล่องไฟออกครับดึงออกได้เลยฮะหลังจากนั้นเราก็จะมาปลดสายหม้อน้ำนะครับผมก็หาอะไรมาลองนิดนึงครับจะได้ไม่เลอะเทอะครับทำการถอดปลั๊กพัดลมนะครับแล้วก็ถอดโครงพัดลมนะครับใช้เบอร์ 10 2 ตัวนะครับผมใช้เบอร์ 10 ขันกระป๋องพักน้ำออกได้เลยครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาทำการยกแผงพัดลมออกนะครับผมอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับไม่ให้มันโดนหม้อน้ำนะครับใช้เบอร์ 8 ขันใบพัดออกได้เลยครับแล้วก็ขันน็อตมอเตอร์พัดลมออกนำอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราถอดออกมานะครับเอาไปล้างนะครับผมเนื่องจากคันนี้ฐานแบตผุนะครับเราจะทำการขัดสนิมแล้วก็พ่นสีใหม่ครับเราทำการเอาถอดพัดลมไปเทียบนะครับแล้วก็ซื้อมานะครับในราคา 1,400 บาทนะครับผมเราก็มาเริ่มใส่กันเลยครับก็ใส่น็อตกลับคืนไปได้เลยฮะแล้วก็ใส่ใบพัดครับผมหลังจากนั้นเราก็ test หมุนนิดนึงครับทำการใส่โครงพัดลมกลับไปที่ตัวรถได้เลยครับแล้วก็ทำการประกอบใส่น็อตนะฮะแล้วก็ใส่ฐานแบตเข้าไปนะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะขันน็อตฐานแบตเสียบปลั๊กกล่อง ECU ครับแล้วก็ใส่กระปุกพักน้ำนะฮะแล้วก็ขันน็อตกล่องครับเดี๋ยวเรามาทำการสตาร์ทเครื่องทดสอบกันเลยครับ เสียงที่เคยดังก็จะหายไปครับและรถที่เสียก็จะกลับมาใช้งานได้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ